ภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะนะทุกคน มื้อนี้สาวเลยหน่อยพาทุกคนมานั่งโชว์ไห้โชว์แซบอีกแล้วนะจ๊ะนะทุกคนจ้า ได้อ่อมเนื้อนะจ๊ะเนาะเมื่อวานก็ไปซื้อเนื้อมาว่าสิเอามาจุนะจ๊ะเนาะแต่เป็นอัน เนื้อน่องลายนะจ๊ะนะทุกคนจ้ากะลองซิมเบิ่งนะจ้ากะว่า มันเหนียวจ้ะทุกคนจ้าสาวเลยหน่อยก็เลยเอามาลองอ่อมเบิ่งนะจ๊ะว่าเส้นเอ็นก็มีนะจ๊ะเนาะกะ แซ่บไปนำกันนะจ๊ะเนาะ อ่อมเนื้อแซ่บๆจ้ะทุกคนจ๋ามาเด้อจ้ะมากินมาแซ่บมานัวนำกันนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ กินแล้วก็จะไปเฮ็ดงานต่อนะจ๊ะเนาะหลังบ้านจ้ะทุกคนกับข้าวเหนียวเย็นๆบ่แม่นร้อนๆนะจ๊ะเนาะข้าวเหนียวนึ่งอันมื้อเช้าแต่อันหลายชั่วโมงแล้วนะจ๊ะเนาะมาจ้ะ มาแซ่บนำกันนะจ๊ะเนาะนัวๆจ้า ซีมนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า อุ้ยขวนห่วยๆ อาการก็บ่ค่อยดีนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าเมื่อวานนั่นเจ็บท้องมืดมืดจ้ะทุกคน อืม แก้วเพียบขมๆจ้ะ อืม โอ้แซ่บ บ่เผ็ดปานใดเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า อืม อืมผักต่างๆ ปลาหน่อย มาเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ ตูดไปนำกันกินไปนำกันนะจ๊ะเนาะ อืมแซ่บ อื้อหือ มาจ้ะ เข่าค้ำเข่าตาสวด เต็มซ่อนเฮ็ดอายะ อื้อหือ อื้อหือแซ่บ อืม อืม อืมหยับเขามา อืมอืม อืม เริ่มแจ้งออกแล้วจ้ะทุกคนจ้ะมืดอือคือเนาะมื้อเช้านะ อืม อืม อ่อมใส่ผักชีลาวแซ่บๆจ้ะทุกคนจ๋าบู๊ ผักนางตูบ่มีเนาะจ้ะเนาะจังซั่นน่ะแจ่มเลยเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม อืมตับ มืออือคือมาอีกแล้วที่ตกอีกแล้ว ฝนกันเลย อืม อืม โอ้ย คำหน่อยลงหน่อยลงแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ รู้สึกว่าสิอิ่มแล้วนะจ๊ะเนาะ กินเร็วเกินสิละจ้ะ อืม ครับ อืม เอ็นเปื่อยดีดี อืมอิ่มแล้ว กราบขอบบุญและขอบคุณนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวๆ in Sweden นะจ๊ะเนาะพี่น้องแล้วพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ฟ้าวกินแล้วก็ที่ฟ้าวไปเฮ็ดงานต่อนะจ๊ะเนาะอยู่หลังบ้านขัดหลังบ้านจ้ะทุกคนจ๋ากระดาษทรายขัดนะจ๊ะเนาะในน้ำเครื่องจ้ะเอาเครื่องขัดนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไปแล้วนะจ๊ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนสวัสดีนะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้า